สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกันกับ Channel ตำหนักดวงค่ะ ระหว่างวันที่ 19-25 มกราคม พุทธศักราช 2563 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นของชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมค่ะ เอาละเรามาดูว่าชาวราศีเมษนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ 5 ดาบนะ 5 ดาบเนี่ยก็เป็นความดื้อดึงทิฐิเยอะ อัตราแรงนะคะ เราจะเห็นว่ามีคนที่แบบ ยืนถือดาบอยู่หอบเอาไว้ตั้งเยอะตั้งแยะนะพรุงพลังกับ คนสองคนที่ยืนอยู่ไกลๆแล้วแบบว่าอาจจะทะเลาะตบตีกับชาวบ้านเขาจนคนอื่นเขาเอื้อมระอานะคะ ความดื้อดึงนั่นเองนะคะ ดื้อดึงแล้วก็คิดเห็นแปลกแยกไม่เหมือนใครนะ จะว่าดีก็ดีจะว่าเสียก็เสียเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดีมันเสียยังไง เพราะว่าขึ้นประกบข้างๆเนี่ยมากับ Justice และราชินีดาบนะคะ ความเป็น Justice และราชินีดาบนั่นคืออำนาจในการตัดสินใจที่วันนี้มีอยู่เต็มเปี่ยมแล้วนะคะ แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจด้วย บางทีก็ดื้อตัดสินใจไปโดยที่ไม่ฟังหน้าอินหน้าพรหมไม่ค่อยฟังคำคัดค้านของใครนะคะ ทีนี้เนี่ยความดื้อดึงและกล้าตัดสินใจมันดีตรงที่ว่า มีแรงผลักดันมากที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้ลุล่วงเกิดผลประสบผลสำเร็จ แต่ด้านว่า ด้วยความที่เราดูดวงนะ สิ่งแวดล้อมรอบๆข้างอะไรของคุณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แม้ว่าคุณจะดื้อขนาดนี้แต่ก็ยังมีเพื่อนที่ดีนะคะ มีผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนนะผู้ผลักดันที่ดีนะคะ แต่ว่าไอ้ความดื้อของคุณน่ะเขาบอกซ้ายก็จะไปขวานะแล้วก็เป็นช่วงรอบสัปดาห์นี้ใครสั่งคุณไม่ค่อยได้นะคะ ไม่ฟังคำสั่งใครแล้วก็ใครก็สั่งไม่ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเบรกตัวเองไว้นิดนึงนะคะ ฟังคนอื่นไว้นิดนึง ความมุ่งมั่นนั้นดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ฟังคำเตือนของใครนะคะ ก็อาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้นะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณเห็นว่า ทั้ง Justice เองแล้วก็ทั้งราชินีดาบเองเนี่ยก็ค่อนข้างมุ่งมั่นกล้าหาญเด็ดขาดในการใช้อำนาจของตัวเองที่มีอยู่ในการกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ แล้วก็ เชื่อมั่นในความคิดตัวเองมาก แต่ทีนี้พอตัดสินใจแล้วเป็นยังไงนะคะ ภาพไพ่ด้านบนนะ เราก็จะเห็นว่ามันมี judgment นะ เทวดาที่เป่าแตรอยู่เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีภาพถ้วยนะ ภาพถ้วยอันเนี้ยที่เป็นภาพวิมานในอากาศอะเป็นภาพ7ถ้วยนะคะอ้นเรียกว่าวิมานในอากาศเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์คิดคิดแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำอาจจะเกิดความผิดพลาดได้มากเพราะอย่าลืมค่ะว่าในช่วงนี้ชาวราศีเมษนะมฤตยูก็ยังคงทับลัคนาอยู่นะมันก็จะทับต่อไปอีกนะคะนี่ทับมาได้เกินครึ่งทางแล้วล่ะนะคะ ในระหว่างที่ทับเนี้ยนะคะที่ครั้งที่แล้วอ้นดูดวงไปบอกว่าก็ดีนะมันเป็นช่วงที่ดี ดีกว่าเมื่อตอน ย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้วนะคะดีกว่าตอนนั้น มันดีตรงที่ว่าเงยหน้าอ้าปากพอจะได้พอจะเริ่มมีฝีมือพอจะเริ่มเห็นทิศทางในการทำงานอะไรแบบนี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอ ดีแล้วมันก็ยังไม่ใช่ว่าเคลียร์กระจ่างสดใสโดยเฉพาะรอบสัปดาห์นี้นะผลของในสัปดาห์นี้มันมาจากสัปดาห์เก่าๆหรืออาจจะเป็นลากยาวมาถึงเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเดือนที่แล้วธันวาคมปี62นะที่คุณมีค่าใช้จ่ายมากแล้วเพลิดเพลินตามใจตัวเองมากเกินไปอาจจะเป็นช่วงรอยต่อของเทศกาลนะธันวาขึ้นมกราอะไรแบบนี้บันเทิงไปนิดนึงนะคะบันเทิงเริงใจไปนิดนึงแล้วก็ ไม่คิดหน้าคิดหลังนะก็เลย ทำให้วันนี้เหน็ดเหนื่อยนะคะกับการทำงานหรือบางคนเนี่ยเกิดอุปสรรคปัญหาขึ้นจาก เดือนที่แล้วหรือในรอบสัปดาห์เก่าๆเนี่ยเราต้องตามเคลียร์ตามสะสางนะคะโดยเฉพาะ ปัญหาเรื่องเอกสารสัญญานะคะบางทีของซื้อของขายอะไรนะคะคนที่ทำงานเป็นเซลล์ก็ดีทำงานเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ดี ส่งของไปก่อนนะคะจัดการของไปก่อนให้เขา ส่งไปแล้วแล้วก็เอกสารก็ค่อยเคลียร์ทีหลังอาจจะพบความผิดพลาดจากเรื่องของเอกสารได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ทำอะไรให้รอบคอบระมัดระวังนิดนึงนะคะปากเสียงคดีความเป็นไปได้ทั้งหมดในรอบสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นเก็บปากเก็บคำเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าดื้อมากอย่างที่บอกว่าอย่าดื้อและอย่าเสี่ยงนะคะต้องท่องไว้บ่อยๆนะคะ ชื่อเสียงจะมาก่อนเรื่องของเงินทองเสมอนะคะ เราจะได้ทำงานยากนะแล้วก็ชื่อเสียงก็จะต่อยอดชื่อเสียงไปอีกนะคะได้ชื่อเสียงมาแน่นอนแหละใครๆก็พูดถึงนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่คุณละคนอื่นก็ทำไม่ได้ละได้ทำงานยากค่ะได้ทำงานยากมันก็จึงต้องวุ่นวายหัวแตกอยู่แบบเนี้ย แต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าความขัดแย้งเนี่ยมันมีมากเพราะคุณจะเห็น5ดาบเห็นไหมที่บอกว่าเป็นไพ่ใบแรกของคุณน่ะที่ทิฐิมาก มาประกอบกับ 5 ไม้เท้านะคะเป็นบทสรุปเป็นบทจบนะคะ5ดาบกับ5ไม้เท้าพอกันแหละคือตีกันกับคนรอบๆข้างอีรุงตุงนางซึ่งสัปดาห์นี้อ้นว่าเรื่องคนนะไม่ใช่เรื่องงานนะคะเพราะเรื่องงานเนี่ยมันช้ามันต้องรอนะคะมันต้องรอมันต้องใจเย็นๆกว่าที่เงินทองมันจะเห็นมันจะงอกเงยขึ้นมานะคะคนที่ ไม่มีงานนะตกงานอยู่นะสัปดาห์นี้ก็น่าจะได้พบข่าวดีนะคะน่าจะ มีงานที่ เรียกตัวคุณไปนะคะแต่น่าจะเป็นเรื่องของการสอบสัมภาษณ์แล้วก็อยู่ในระหว่างตัดสินจะบอกว่าคู่แข่งก็มีกำลังมากเพราะฉะนั้น 50-50 เผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะแล้วก็มองหางาน อื่นๆสำรองได้เลยนะคะคู่แข่งมีเยอะ นะคะเขาเรียกเราแล้วเขาก็เรียกคนอื่นๆอื่นๆไปด้วยในคราวเดียวกันนะคะเหมือนกับว่าเราก็เป็นตัวเลือกนั่นแหละเพราะฉะนั้น แทนที่ว่าเราจะเป็นตัวเลือกอยู่อย่างนี้นะเลือกงานอื่นๆไปเลยนะคะวันนี้เนี่ยดูสิว่าเหรียญไม่ขึ้นเลยเวลาที่เหรียญไม่ขึ้นเลยแบบนี้นะคะเมื่อกี้นี้อ้นถึงบอกว่าไม่ว่าจะทำงานประจำก็ดีงานส่วนตัวก็ดีนะคะก็ ยังไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีในเรื่องของการเงินการทองในเร็วๆนี้อีกอย่างหนึ่ง คุณถึงเวลาแล้วใครที่ยังไม่มีงานอดิเรกนะคะลงมือหยิบจับทำงานอดิเรกได้แล้วนะคะก็ ลดทิฐิลงนะคะงานบางงานมันดูแบบไม่ได้มีเกียรติอะไรมากมายนักนะคะแต่ถ้าเริ่มวันนี้แน่นอนอย่าไปดูถูกเงินน้อยด้วยเงินน้อยๆในวันนี้ก็คือทางเล็กๆที่คุณสร้างคุณทำในวันนี้นะคะมันจะประสบ ผลสำเร็จมันจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในวันข้างหน้า จะบอกว่าอย่าพึ่งโชคชะตามากเกินไปนะคะเพราะว่ามฤตยูทับอยู่แบบนี้โชคยังไม่ได้เข้าข้างคุณอะไรนักหนาหรอก แม้ว่าจะมีนะเทวดาเป่าแตรอยู่นะคะอยู่ข้างบนนะเขาก็บอกว่าเรื่องของบุญกรรมที่ทำเอาไว้แต่ดั้งเดิมนั่นแหละจะได้อย่างสมเหตุสมผลด้วยจะเทสนะจะได้เป็นแบบนั้นน่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอปาฏิหาริย์กว่าที่จะรอปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นนะคุณก้าวหน้าถ้าคุณพัฒนาตัวเองคุณก้าวหน้าไปถึงไหนต่อไหนแล้วให้โชว์ศักยภาพให้มากเพราะว่าวันนี้นะคะให้คุณเปลี่ยนท่าทีนิดนึงนะเพราะว่า The Lover ขึ้นมามันเป็นตัวช่วยของปัญหาด้วยเปลี่ยนท่าทีนิดนึงเข้าหาสังคมสภาพแวดล้อมต่างๆที่ผลักดันคุณได้ดีอะนะคะเข้าหาวงสังคมใหม่ๆนะคะเพื่อนฝูงจะคอยผลักดันให้คุณเนี่ยการงานลุล่วง ไปได้หรือผลักดันให้ เกิดโอกาสดีๆในหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะบางทีเนี่ยเราค้นพบงานอดิเรกสักอย่างหนึ่งที่ใจเรารักเราชอบนะ The Lover บอกว่าอย่างนั้นนะได้พบงานอดิเรกที่ใจรักใจชอบถึงแม้ว่าวันนี้มันยังทำเงินไม่ได้แต่คุณจะพบกลุ่มเพื่อนฝูงและวงสังคมใหม่ๆนะคะข้อควรระวังก็คืออย่าฟุ้งซ่านมากแบบคิดโปรเจกต์อลังการล้านแปดคิดใหญ่ไปก่อนแล้วยังไม่ได้ลงมือทำเล็กๆเริ่มทำได้เลยนะคะอะไรที่เสี่ยงน้อยตัวเองพอที่จะเสี่ยงได้บ้าง พอขาดทุนหรือล้มไปแล้วมันก็ยังเป็นการเรียนรู้นะคะเสี่ยงได้แบบที่ว่าทำให้ตัวเองแบบไม่ได้ล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวนะ เสี่ยงเท่าที่ตัวเองเสี่ยงได้นะคะวันนี้อาจจะล้มแต่ได้บทเรียนมาวันพรุ่งนี้มันต้องเป็นของคุณแน่ๆนะคะไม่ต้องไปหวังเงินก้อนนะสร้างความสำเร็จเล็กๆขึ้นจะเติมความภูมิใจให้กับตัวคุณเองได้มากเลยทีเดียวความสำเร็จเล็กๆเนี่ยแหละมันจะทำให้คุณกล้าที่จะก้าวต่อไปต่อไปได้อีกอ่ะมาเรื่องความรักกันบ้างนะคะเรื่องความรักนี่เวลาทะเลาะกันไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่าท้าเลิกนะจะมีเรื่องหึงหวงขัดใจกันนะคะแล้วก็ มันมีเรื่องที่คุณสนใจเรื่องที่แบบเป็น passion ของคุณน่ะมาดึงความสนใจออกจากแฟนออกจากคนรักนะคะบางคนเนี่ยเรื่องที่สนใจมากๆก็กลายเป็นไองานอดิเรกที่อ้นพูดไปเมื่อกี้นี้แหละเจองานอดิเรกที่รักที่ชอบใจนะคะ บางคนก็ไปเจอ กิ๊กนะเจอผู้หญิงคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแล้วแต่พื้นฐานนิสัยของคุณด้วยว่าไปเจออะไรนะคะไปเจอเรื่องที่สนใจหลงไหลคลั่งไคล้มากๆแล้วทำให้เบี่ยงเบนความสนใจนั้นออกจากความรักจากคู่ครองนะจนทำให้ทะเลาะกันในที่สุดนะคะก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไว้แล้วว่าให้ระวังปากเสียงเอาไว้ให้มากๆนั่นแหละทั้งปากเสียงในเรื่องที่ทำงานหรือคู่ครองคนรักนะคะใครที่คิดว่า อยากจะหย่าแล้วค่ะ จะได้หย่าสมใจไหมนะคะวันนี้นะก็ดูว่า เรื่องธุระในเรื่องหย่านะไม่เรียบร้อยหรอกยังต้องคุยกันอีกหลายครั้งหลายคราวยังต้องตกลงเจรจากันอีกเยอะมากมายกว่าจะ ได้สิ้นสุดได้จบได้แยกกันไปนะคะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คำเตือนนะคะนิดนึงนะคะเราอาจจะโดนตัดสินอย่างไม่ยุติธรรมไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามเนี้ยพลังงานของคุณในรอบสัปดาห์นี้มันเป็นอย่างนี้นะคะจะโดนตัดสินอย่างไม่ยุติธรรมถึงได้บอกว่าสงบปากสงบคำเอาไว้นะวันนี้เรา ความดื้อดึงของเรามัน ยิ่งพูดไปยิ่งเยอะยิ่งเลอะเทอะนะคะจะผิดพลาดเพราะการสื่อสารด้วยนะคะจงแสดงท่าทีที่อ่อนน้อมค่ะแล้วก็สวรรค์จะเปิดทางเองว่าใครเป็นอะไรยังไงนะคะคุณจะ ได้รับสิ่งที่สมเหตุสมผลกับที่คุณทำมานะคะนั่นแหละ ในท้ายที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดีนะมีจิตใจที่บริสุทธิ์คิดดีทำดีกับคนอื่นๆนะคะเดี๋ยวกาลเวลาก็ ค่อยๆตัดสินเองนะคะเรียนรู้จากความผิดพลาดให้มากลดทิฐิลงให้มากเหมือนกับ บางทีเนี่ยสวรรค์เขาก็เปิดเรื่องนะคะเปิดโอกาสให้คุณเจออุปสรรค ในบางเรื่องเพื่อที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอคน เรียนรู้ให้โชว์ศักยภาพตัวเองอะไรแบบนี้นะคะซึ่ง ความไม่ยุติธรรมอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นวันนี้นะวันหน้าได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาอย่างสมเหตุสมผลน่ะแน่นอนนะคะรอเวลานะคะรอเวลานิดนึงนะคะการ present ใดๆนะข้อแนะนำในรอบสัปดาห์นี้นะคะการ present ใดๆก็ตาม จะได้รับความร่วมมือมากขึ้นถ้าหากคุณมีท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปนะคะ เอาละหมดแล้วนะคะชื่นชอบถูกใจยังไงเนี่ยกด Subscribe ไปด้วยค่ะที่ Channel ตำหนักดวงนะคะแล้วก็อ้นมีเพจชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะไปติดตามกันได้ที่นั่นค่ะส่วนID Line นะคะใครที่จะ Line มาพูดคุยนะคะดูดวงกันส่วนตัวค่ะแอดไลน์มาที่ ID Emmy Beauty ค่ะ EMMYBEAUTY นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ